จากใจคุณแม่รับเขยคนโปรด คุณแม่แพทริเซียโพสต์ข้อความถึงโน้ตวิเศษ ต้อนรับเขยเข้าสู่ครอบครัวอย่างอบอุ่น ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า หลังจากปลูกต้นรักมาพอสมควร วันนี้ฤกษ์งามยามดีแต่งแล้วจ้านางแทนสะใภ้บ้านของรังสีสิงห์พิพัฒน์อย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกูดที่จูงมือแฟนหนุ่มไฮโซน็อตวิเศษ เข้าประตูวิวาห์มั่นหมายตามประเพณีไทยไปแล้ว ส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสที่จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ โดยบรรยากาศงานวิวาห์เป็นไปอย่างหวานชื่น ล่าสุด คุณแม่ปิยนุชของแพทริเซีย ได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานผ่านอินสตาแกรม พร้อมทั้งข้อความต้อนรับลูกเขยเข้าสู่ครอบครัวว่า ขอแสดงความยินดีกับโน้ตและการต้อนรับอย่างอบอุ่น สู่ครอบครัวที่ดีของเรา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอุ่นสุดๆเลย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กันจำนวนมาก